นี่คือแท่นหมุนถ่ายรอบวัตถุอุปกรณ์ที่จะช่วยให้เราทำวิดีโอสินค้าให้สวยงามและน่าสนใจมากขึ้น ซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถทำได้เพราะใช้ง่ายมากๆเลย ไม่ว่าจะถ่ายด้วยกล้องหรือมือถือเนี่ยก็ได้หมด และที่สำคัญคือราคา 6,900 บาทเท่านั้น เดี๋ยวไอจะรีวิวให้ในคลิปนี้ครับ ก่อนอื่นเลยนะฮะไออยากจะโชว์ให้ทุกคนเห็นภาพก่อนนะครับว่าถ้าเรามีไอเทมนี้แล้วเนี่ยเราจะสามารถทำวิดีโอแบบไหนออกมาได้บ้าง ไปดูกันเลยครับ แท่นหมุนชุดนี้นะครับมีชื่อว่า BH-12 เป็นอุปกรณ์ที่จะสามารถยึดกล้องแล้วก็วางสินค้าตรงกลางนะครับแล้วก็จะมีฉากหลังอย่างนี้ เราสามารถที่จะผลักแล้วก็ให้เขาหมุนให้อัตโนมัติแบบนี้เลยนะฮะเป็นระบบแมนนวล 100% ไม่มีไฟฟ้าไม่ต้องชาร์จแบตหมายความว่าสามารถใช้ได้ต่อเนื่องแบบไม่จำกัดเลยเราจะหมุนไปยังไงก็ตามแต่นะฮะเราสามารถใส่ background ได้ให้ฉากหลังเนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงใส่ background สีดำก็จะเป็นฉากมืด ใส่สีขาวก็จะเป็นฉากสว่าง หรือสามารถนำ microsheet สีสันต่างๆ มาใส่ก็สามารถทำได้ครับ ซึ่งในชุดเนี่ยก็จะมีฉากหลังมาให้ถึง 2 สีนะครับ จะเป็นสีดำกับสีเขียว เป็นวัสดุ microsheet ที่กันน้ำทำความสะอาดง่าย เราสามารถถ่าย product สินค้าที่เป็นของเหลวเนี่ยแล้วน้ำกระจายไปโดนฉากหลัง ก็ไม่เสียหายครับ สามารถเช็ดออกทำความสะอาดได้ง่ายมากๆเลย ส่วนที่ฐานนะครับเขาก็ได้ออกแบบมาเป็นสีดำอยู่แล้ว แล้วก็ได้แถมแผ่น microsheet วงกลมสีเขียวมาให้ด้วย เพื่อให้เราเนี่ยสามารถทำ CG key green screen หรือว่าเอาฉากหลังออกให้เห็นแต่สินค้าอย่างเดียวก็สามารถทำได้ครับ ในการติดตั้งหรือเปลี่ยนฉากเนี่ยก็สามารถทำได้อย่างรวดเร็วเลย เพราะว่าที่ด้านหลังของ microsheet เนี่ยจะมีตีนตุ๊กแกอยู่ เราสามารถที่จะดึงหรือว่าติดกลับไปเนี่ยได้ค่อนข้างรวดเร็วและสะดวกมากครับ หากเราต้องการนำไปใช้งานนอกสถานที่ไม่ว่าจะด้วยกับแสงที่เราต้องการหรือว่าต้องการฉากหลังสวยๆเนี่ยในส่วนของฐานเนี่ยก็สามารถถอดออกมาได้ เราก็สามารถพับให้มีขนาดเล็ก แล้วก็พกพาโยกย้ายไปใช้งานนอกสถานที่ก็สามารถใช้ได้สะดวกครับสำหรับความเร็วที่เราต้องการให้หมุนเนี่ยเราก็ปรับได้ตามใจสั่งเลยด้วยการผลักนะครับ สามารถควบคุมน้ำหนักมือได้เลยนะครับ ให้หมุนช้าๆ หรือให้หมุนอย่างรวดเร็ว ก็สามารถเลื่อนได้ซึ่งการหมุนของเขาเนี่ยจะสามารถทำได้อย่าง smooth เลยนะฮะ เพราะว่าตรงกลางเนี่ยมีแบริ่งหรือลูกปืนให้ถึง 2 ตัวนะครับ สามารถหมุนได้อย่างลื่นไหล เวลาที่เราผลักออกไปให้เขาหมุนนะครับ เขาก็จะหมุนด้วยความเร็วแล้วก็ค่อยๆ ลดต่ำลงมาเรื่อยๆ อย่างช้าๆ จึงสามารถทำให้การถ่ายเนี่ยเคลื่อนไหวได้อย่าง smooth เลยครับในการนำไปประยุกต์ใช้งานนะครับ เราก็สามารถวางวัตถุหรือสินค้าไว้ที่ตรงกลางได้เลย เขาจะมี mark ไว้ให้นะครับ ว่าตรงไหนคือ center ตรงกลาง เราสามารถวางลงไปได้เลย จากนั้นเนี่ยเราก็หมุนได้เลย แบบนี้ก็จะเป็นแบบพื้นฐาน basic ทั่วๆไปนะครับ ถ้าเราต้องการทำวิดีโอให้มีความ advance ขึ้นมาหน่อย เราสามารถใส่ movement เข้าไปได้อีกนะครับ เช่นโรยอุปกรณ์บางอย่างลงไป หรือใส่เอฟเฟกต์เข้าไปเช่นการพ่นควัน แบบนี้เนี่ยก็จะทำให้วิดีโอของเรามีความว้าวและความน่าสนใจมากขึ้นไปอีกครับ ในการต่อใช้กับอุปกรณ์นะครับที่ยึดกล้องเนี่ยเขาจะเป็นแบบพอร์ตสกรู1/4เราสามารถนำกล้องประเภทต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกล้อง compact กล้อง mirrorless DSLR ก็นำมาต่อใช้ได้เลย หากเราจะใช้กับสมาร์ทโฟนนะครับในชุดเนี่ยเขาก็ได้แถมตัวยึดมือถือมาให้เรียบร้อยเลย หรือจะให้ง่ายขึ้นนะครับเราก็สามารถนำตัวหัวบอลเนี่ยมาต่อเข้าก่อน แล้วก็นำกล้องมายึดต่ออีกทีนึงไม่ว่าจะปรับเข้าออกปรับความสูงหันซ้ายขวาหรือปรับก้มเงยเนี่ยเราก็สามารถวางตำแหน่งกล้องตามที่ต้องการได้ดั่งใจค่อนข้างยืดหยุ่นมากเลยครับ ที่ฐานวางวัตถุนะครับจะมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 40 เซนติเมตรหรือ 16 นิ้ว เราสามารถวางวัตถุที่มีขนาดเล็กหรือขนาดกลางเพื่อถ่ายวิดีโอรอบวัตถุเนี่ยก็สามารถทำได้เลย ในส่วนที่เป็นฐานที่เราใช้วางวัตถุจะอยู่สูงเหนือจากพื้นประมาณ 17 เซนติเมตรครับในการปรับมุมถ่ายเนี่ยเราสามารถที่จะวางกล้องกดลงมาให้เห็นฐาน หรือว่าจะปรับมุมกล้องให้เสยเข้าไปเพื่อไม่ให้เห็นฐานเนี่ยก็สามารถปรับได้ครับ น้ำหนักโดยรวมของอุปกรณ์นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 4.5 กิโลกรัม ซึ่งตัวถ่วงน้ำหนักที่อยู่ฝั่งตรงข้ามจากกล้องเนี่ยจะมีน้ำหนัก 1 กิโลกรัม โดยกล้องทั่วไปเนี่ยจะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 1 กิโลกรัมเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตัวถ่วงกับน้ำหนักกล้องเนี่ยจะมีน้ำหนักที่พอๆกัน เวลาที่เราหมุนถ่ายเนี่ยก็จะทำให้ได้ balance ที่สมดุลทำให้การถ่ายเนี่ย smooth ที่สุดครับ ตัวอุปกรณ์เนี่ยจะรองรับน้ำหนักได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 20 กิโลกรัมครับขาตั้งของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะสีขา ซึ่งเราเนี่ยสามารถถอดฐานที่เป็นขาของเขาเนี่ยออกมา แล้วนำตัวฐานไปต่อใช้กับขาตั้งก็สามารถทำได้ ซึ่งจะรองรับการเชื่อมต่อกับขาตั้งกล้องหรือขาตั้งไฟด้วยสกรู3/8 เท่านั้นครับ ถ้าเราต้องการล็อกแท่นหมุนไม่ให้ขยับเนี่ยเราก็สามารถปรับล็อกที่บริเวณใต้ฐานได้เลยครับ และถัดมาที่ด้านข้างก็จะมีรูสกรู1/4 ให้อีก 2 จุด ให้เราสามารถนำอุปกรณ์เสริมต่อเพิ่มเข้าไปนะครับ เช่น Magic Arm ที่จะเป็นแขนยื่นออกมาเนี่ยเพื่อให้เราสามารถติดตั้งไฟหรืออุปกรณ์เสริมต่างๆได้อีกครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจแท่นหมุนถ่ายรอบสินค้าเนี่ยก็สามารถเข้ามาทดลองเล่นทดลองใช้ก่อนได้ที่ร้าน Aiman Studio เปิดทุกวัน search map มาได้เลย หรือสอบถามสั่งซื้อได้ตามช่องทางที่โชว์อยู่นี้ได้เลยครับ